แคชินตัวยอันเล่าบ้อาม่ามาสร้างปมห่อละห้อดาบอสไอยินดดปวยคู่คู่ชิมแตนเนาะอสซรปาปวยเลยสซยินดอมามาสร้าง่อู่ไเนาะไรซาโต้ดูตต่ปอมาสร้างเสียงฮะปอมาสร้างน่อยูเนาะห้อที่ปัวแตงนี่หมกลองนูมาปัวรอติแป๊กเดียวเลงก็มาสร้างมาสร้างแล้บบากันนู่น Let's go ก okay. อคะคือสร้างเย่าชีได้ในยานี้อาารอมอลมี่ยายมีโอกาสงานแล้วมาชีเดวงวยโมออ่อเทสิมาเยาชีในเรอพี่าร์เสตีสตองครุกกันในปีรอม,มา้าอชามย่ยปีบปวยจีเโกตีงวย,มงมยโยม,ยยวยนะม่ออโเตมาในแยกวยยยิวเราไปต่อมาพี่ปาร์เรสแยกแลสวยน่าลาเมอตบาะเลียนน่เน่ยงานยันน่ในแยกกอชามยยปียบปวยจีจิม้าไปต่มากี่าร์เบริษัทเตยะมึงมาสร้าจบเราก็งานแล้งไนหมู่บลอมล้วก,ก็ต้งบองวยโม่เตมาต้องกข้ามาเอามอย่ป้าป่ว ลอตีนี่ป้าปวสะเกล้าหอดไม่ตอกกลมนีป้ากบางงวงนะงวงลอรอตีตตานเอาตบปาละองก็เลยปนัเองก็เลยผสญี่ป้าก็ปวสะเกล้าหอดไม่ตอกกลมสตีสตงกรืดย่ันราเเซนพีซีนี่บีพีเดซีบอยย่อากองส่งเริ่ลกกงเรมยิวเมียวดีมิวมาชีเดเมยวดีมิวตีแยกแว ၆ခုနဲ့ဈေး ਮੰ ကဲမြဝတီစစ်သည်ဝီလာနဲ့မြစံတီခောက်ခွေးနဲ့နေကတဲ့ဘီလီယံနာကွန်မရှင်ဆုံးတို့အပြင်ငါးပစော၊မွေးမြူရေးလောက်ကင်မဲ့လုပ်ငန်းရှင်များအတွက်ရန်ကုန်တိုင်းထန်ဘီမြို့နယ်မှာရှိတဲ့ရွှေတန်းကဘာငါးပစောမွေးမြူရေးစီမံကိန်းတို့ကို၆လမှ၈၅နှစ်အထိအကြေချစနစ်ဖြင့်0%ဆုံနေရမ်းချပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့မပေးသေးဘူးနော်ပရိုမိုးရှင်းရှိပါတယ်ပရိုမိုးရှင်းနေရတော့85% discount အပြင်0% down payment နဲ့ပါ ရောက်ချဖေးတော်မှာဖြစ်ပါလေ ແທນົາຈເມປີ້ໄດ້ຫູນໍວେອິອ່າເປມແຄສຕໍມາມຍາອ່າລົງຫູເລອາຍໂຟນຊິກຣິດຊີຣີກູເລມິດາແລະສົ່ງໄປຕົງມາຜິດວ່າໄດ້ປໍແສມສ້າງກົດໄດແລະຊິນິເມນໍນົາດໍຍົກຊິນຕະຍົກສອງຄວຍຍາພົງພີ້ເຍນົາດໍມາປີ້ໄດ້ຫູນໍ મો ເລຕະຍົກສອງດີເລຊິນິເມຜິດວ່າເອອັນຈາວຟັນຟັນທຸເຍລາເມອໍໂຕບາລາ6ຍແນນຶແນ9ຍນີ້ມາສ້າງດໍເລທີມາຊິນິເມຜິດໂຕຈາວຫມໍຊິເລ ก็ตีสตองกรูกเกตอกลงซอก็เกล้าห้อยไม่ตอกมนเอ้าเกลาห้อยยี่ตอกเนี้ยันรออตีกลุ่นไนซีโเยกลุงคออดนะดอกกมเงียวตีไม่ตอก้มนะเอารอมาเกยกอยเกลาห้อยกอมตีรอเวหนาปามาเกวีเงวีตอก้าตอกอมตีเลยกล้งปยกอยมันะตอตีหมัวปงกตีรอมันในร้านเกลาห้อยเน่ากตียี่ตอก็อเยจ่าดูนะเยจ่าเลยก็พลอรอตีจาลงก็กราต้าถูกกระจับตุซ่อนน้ำโบรานกยยจ่าก่อยมันะรอกล้ร้านเกลาห้อยเน่าปร่งก็เลยซเ่ออน ยาคใหเน่านะตอนที่มว้วนก็ตีซ่อมเยเต้าก็อฟนโจฮะโปโซีรีนะรอร้านกลอาหอดซ่อมยักเล,ละสองอฟนเน้เอจระรับไซาเต้ง,งวัวกลอยเอาโจปาวันที่ปนประซ่อนก็ตีเนาะมามาซานเลนนมานนูตออตีอ,อกก๋กปัญญาพ่งยี่เลนมนมต,ตอที่มอเรตเอาสาวมาตีเลนหน่อมานนูอจะรับไรซาเต้างัววันที่ปนประซ้อน พาเต้าเจ้าน้ตีคนดอกงวยมูฮอเต้เน้อบริษัทตะสมฮอดเกิ่งป่วยกล้าขอมานมองเกลดังกล้าอมานหมองบริษัทบริษัทตะสมฮอดนามาสร้างคยมวยอกรากวิดีโอในบทต่อความหนาตั้งคือชิโตเย่ตีวิดีโอแทบมาหน้าตาในชอบยาวีไทยเนาะเก่ชิโตเล่ลาเม่เลี้ยนเองไยันเอมางวยมูฮอเต้มาสร้างตัวเนตัดูตัวจ้ามเนาะอ่รมณ์บายบายสั่งนี่งไปเนาะ